สบายดีสบายดีกันเบิดทุกคนเนาะ ตอนนี้กลับมาพบกับช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัดคลิปตอนเช้าๆเนาะก่อนไปโรงเรียน หากก็เฮ็ดเวียกเรือนแล้วแล้วก็สิมาอัดคลิปเนาะ มื้อนี้ก็สิมีข่าวร้ายหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน คือตอนนี้พยาธิโควิดอยู่ลาวก็ว่าค่อนค่อนข้างระบาดไปไกลไปแรงกว่ารอบที่แล้วนี่ละเนาะ แล้วมื้อนี้ก็ คือสิมาเว้าเกี่ยวกับพยาธิโควิดอยู่ที่ล้องชานเนาะ ตอนนี้ล้องชานก็เกือบว่าตกเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิดแล้วเนาะทุกคน คือจะขอเว้าที่ไปที่มาของอันการติดโควิดอยู่ที่ล้องชานเนาะ คือยังบ่ทันแน่ใจเทื่อเด้อทุกคนว่าจะติดบ่ คือตอนนี้คนอ่าคนดังกล่าวหั้นเพิ่นที่เพิ่นได้มาหั้นนะเพิ่นได้มาหั้นแม่นเพิ่นยังไปกวดอยู่เนาะ แต่บ่รู้ว่าสิติดบ่ คือน้องลี่จะเว้าที่ไปที่มาก่อนเนาะ ก่อนเนาะ คืออัน คือมีผู้หนึ่งเนาะ ตอนนั้นก็เป็น ตอนนั้นก็คือพยาธิโควิดก็ยังบ่ทันระบาดแรงเนาะทุกคน หลังจากที่ลิ้นปีใหม่มาแล้วแล้วก็พยาธิโควิดก็แบบเริ่มระบาดมาสิเนาะ คือมีคนลักเข้ามาเนาะ คนแรงงานจากต่างประเทศเพิ่นลักเข้ามาประเทศลาว โดยแบบบ่ได้ถูกต้องตามกฎหมายสิเนาะ แบบลักมา แล้วก็บ่ยอมกักตัวสิเนาะ คืออ่าเป็นหยังจึงอั่นล้องชานจึงตกเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะ คือน้องลี่จะขอเว้าก่อนเนาะ คืออ่านแบบมีคนที่อ่าแรงงานมาจากต่างประเทศเนาะทุกคน คือมีผู้หนึ่งเนาะแรงงานลักมาจากต่างประเทศ คือเพิ่นนั้นได้แบบลักลอบเข้ามาเนาะ แบบลักมาจากต่างประเทศแบบบ่อยากกักตัวสิเนาะ แบบเพิ่นหั้นได้มาได้ข้ามมาเนาะ ได้มาจากต่างประเทศแล้วก็ให้พี่น้องไปต้อนเอาเนาะ โดยแบบบ่ได้มากักตัวแบบมาแล้วก็มามาเรือนเลยสิเนาะ มาเรือนเลยแล้วก็มาไปลิ้นไปนั่นไปนี่เลาะไปเลาะมาหั้นแหละเนาะ โดยใช้ชีวิตประจำวันหั้นแหละเนาะ แบบบ่ได้ย้านว่าตัวเองติดโควิดบ่สิเนาะ บ่ได้บ่ได้ถือสาเลยเนาะเรื่องนั้น แล้วก็อยู่มาได้สองสามมื้อแล้วเนาะ เพิ่นก็แบบยังบ่ทันมีอาการเทื่อเนาะ เพิ่นก็ใช้ชีวิตปกติก็คิดว่าตัวเองบ่ติดเนาะ เพิ่นก็อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ว่าเพิ่นติดเด้อ แบบเพิ่นก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ไปมาหาสู่กันหลายๆคนเนาะ ก็แบบก็ยังบ่ทันได้แสดงอาการเทื่อเนาะ จนอยู่มามื้อวานนี้เนาะทุกคน มื้อวานนี้แบบคือข่าวพยาธิโควิดอยู่ลาวมันก็ค่อนข้างว่าเพิ่มขึ้นหลายเนาะ จากที่ อ่านพยาธิที่แล้วนี่เกิดขึ้นมาแบบระบาดที่อันเทื่อแล้วนี่แม่นเพิ่มขึ้นมื้อละคนเนาะแต่มื้อวานนี้มาเพิ่มขึ้นซาว ซาวปลายคนเนาะซาวแปดคนนี่แหละแล้วก็เลยเฮ็ดให้ประชาชนอยู่ล้องชานนี้แบบแตกตื่นเนาะว่าอ้าวคนคนที่ลักอ่าเข้ามาคนที่เข้ามาจากต่างประเทศเด้มาอยู่ล้องชานนี้สิบ่ติดบ่สิเนาะเพิ่นก็เลยเกิดมีคำถามขึ้นมาแล้วก็ให้อัน ให้คนดังกล่าวหันที่ลักเข้ามาหันไปกวดเนาะปัจจุบันนี้เพิ่นยังไปกวดอยู่ไปอัน กวดอยู่โรงหมออยู่เนาะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็ยังรอท่าอยู่เนาะรอท่า อันผลกวดของลาวหั้นเนาะถ้าแบบ ลาวมีอ่าลาวติดโควิดเนาะอยู่ล้องชานก็คือสิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พู้นเลยเนาะที่เกือบว่าติดเนาะ เพราะว่าคนหนึ่งเนาะแบบมันติดคนหนึ่งนะแล้วอีกคนหนึ่งไปต่อต่อต่อคนหนึ่งนะทุกคนคิดเบิ่งว่ามันสิส่ำใดคือแบบคนหนึ่งก็ต้องใช้ครอบครัวกับอ่าครอบครัวหนึ่งเนาะแล้วก็ไปต่ออีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวนั้นก็ไปต่ออีกครอบครัวนั้นสิเนาะแล้วอีกบัดนี้ลาวก็ยังมีลูกอยู่โรงเรียนที่น้องลี่เขาอีกเนาะทุกคนแล้วก็ ลูกหั้นจะไปติดต่อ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 กันคนหนึ่งไปต่อคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งก็ต้องไปต่อคนหนึ่งแม่นบ่ มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเนาะถ้าถ้าลาวบ่ ติดบ่แสดงอาการเนาะเพราะว่าตอนนี้ลาวยังพันยังบ่ทันแสดงอาการเทื่อเนาะเพราะว่าหากะมา หากะมาแล้วก็ ก็บ่ได้ว่าลาวติดเนาะแต่แบบอ่ามาจาก ต่างมาจากต่างประเทศนี่เนาะจะถือว่าเป็นอ่า กลุ่มเสี่ยงเนาะที่จะติดโควิดตอนนี้อยู่ล้องชานก็ยังลุ้นกันอยู่เนาะว่าลาวสิติดบ่ตอนนี้อยู่ล้องชานก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหนึ่งที่จะติดโควิดแล้วเนาะเพราะว่าทางอยู่ไซสมบูรณ์พุ่นก็ได้ข่าวว่ามีอ่าน มีแบบคนเสี่ยงเนาะที่ ลักลักมาคือกันอันนั้นก็ลักมาแล้วก็ไปเฮ็ดดองไปเฮ็ด ไปดองไปนั่นไปนี่เนาะเพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่เนาะ แล้วก็คือยังเอาไปกักตัวเอาไปกวดอยู่เนาะตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ชัดเจนเทื่อเนาะว่าเพิ่นนั้นติดบ่ถ้าเพิ่นติดก็คือ พยาธิโควิดก็จะน่าระบาดไปไกลเนาะโรงเรียนก็น่าจะพักแล้วเนาะคือตอนนี้โรงเรียนน้องลี่ก็ยังบ่ทันได้พักเทื่อเนาะยังเข้าปกติอยู่แต่ก็ ประกาศเพิ่นก็ประกาศให้ใส่แมสเนาะเวลาไปเรียนไปสอนก็ใส่แมสคือแต่กี้หั้น อ่าอยู่ล้องชานนี่บ่ท่าใส่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันอยู่แบบค่อนข้างว่าซอกลีกหน่อยนึงเนาะก็เลยแบบประชาชนก็บ่ได้แออัดปานใดเนาะเพิ่นก็เลยอนุญาตให้ว่าเออบ่ใส่ก็ได้สิเนาะพยาธิก็ยังบ่ทันรุนแรงเทื่อตอนนั้นแบบรุนแรงมาช่วงนึงแล้วก็แบบคลายๆลงเนาะปัวดีแล้วก็คลายๆลง แต่ตอนนี้พยาธิก็เริ่มมารุนแรงกว่าเก่าเนาะรุนแรงกว่ารอบที่แล้ว แล้วเพิ่นก็เลยสอนแบบใส่แมสเอาเนาะ ตอนนี้อยู่นครหลวงเวียงจันทน์หั้นเพิ่นได้ประกาศปิดโรงเรียนหมดแล้วเนาะ ปิดโรงเรียนหมดแล้วก็ล็อกดาวน์นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปแล้วเนาะ นับแต่วันที่ยี่สิบสองจนฮอดวันที่วันที่ห้าเดือนห้าเนาะทุกคน จนฮอดวันที่ห้าเดือนห้าเพิ่นล็อกดาวน์ไปสิบสี่มื้อเนาะสำหรับคนที่จะเดินทางไปเวียงจันทน์ก็แม่นบ่ได้เนาะแล้วก็เดินทางมาลาว เดินทางมาล้องชานก็บ่ได้เนาะเพราะว่าคิวรถอีหยังเพิ่นก็ได้ปิดไปหมดเลย อาจารย์ก็ได้บอกว่าน่าจะมีข่าวปิดโรงเรียนเร็วๆไวๆนี้เนาะแต่ยังบ่ทันรู้ว่าเมื่อใดมื้อใด ตอนนี้น้องลี่ก็ยังได้ไปโรงเรียนปกติอยู่เนาะก็เสี่ยงๆย้านๆอยู่เนาะเพราะว่าข่าวมันอยู่ไกลๆเนาะตอนนั้นถ้าแบบอยู่ตัวเมืองพุ้นเพิ่นล็อกดาวน์เพิ่นปิดสิเนาะอยู่ล้องชานก็ยังเข้าได้ปกติอยู่เพราะว่ามันแบบค่อนข้างไกลตัวเมืองสิเนาะแล้วเพิ่นก็เลยอนุญาตให้เข้า แต่บัดนี้มันแบบมันค่อนข้างว่ารุนแรงเนาะแบบอยู่ไกลเราเนาะมันก็เลยเฮ็ดเป็นต้นเหตุให้อ่าโรงเรียนจะต้องได้ปิดเนาะนี่ก็อันตอนนี้ก็ยังเสี่ยงๆลุ้นๆอยู่เนาะถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ติดก็คือดีเนาะถ้าเพิ่นบ่ติดเราก็จึงจะได้เข้าโรงเรียนไปต่อเนาะเข้าโรงเรียนไปเพราะว่าตอนนี้ก็น่าใกล้สิจบแล้วเนาะทุกคนเดือนหกก็สิเริ่มเสังไปแล้วเนาะแต่มีพยาธิโควิดมาแนวนี้ก็น่าจะปิดไปโดนๆเติบเนาะน่าจะโดนเติบจนฮอดเดือนแปดเดือนเก้าพู้นแหละเนาะจึงจะได้กลับมาเรียนอีกคือปีที่แล้วนี่เนาะปีที่แล้วก็ก่อนสิจบก็จนว่าได้พักไปยาวๆเติบเนาะจึงได้ไปเข้าช่วงเดือนแปดเดือนเก้าเนาะจึงได้จึงอันได้มาเข้าแล้วจึงได้เสังเนาะปีนี้ก็ภาวนาให้อย่าติดเนาะเพราะว่าอยากเรียนอยากให้จบไวๆแล้วเนาะถ้าเราพักเป็นเวลาโดนเนาะมันก็สิเฮ็ดให้เราลืมบทเรียนที่เราเรียนมาได้เนาะอาจอยู่ล้องชานนี่เพิ่นจะเรียนออนไลน์แบบออนไลน์นี่น่าจะเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าโรงเรียนอยู่ล้องชานนี้ค่อนข้างว่าชนบทเนาะเพราะว่าบางคนก็บ่มีโทรศัพท์บ่มีมือถือเทื่อเนาะยังใช้บางคนก็บ่ได้ใช้อยู่แบบว่าคอนอ่าครอบครัวทุกข์ยากซี้เนาะเพิ่นก็จะบ่มีโทรศัพท์แล้วอยู่ล้องชานก็บ่อาจเป็นไปได้เนาะที่จะให้นักเรียนเรียนออนไลน์เนาะเพิ่นจึงแบบโจะไว้เลย โจะไว้เลยแล้วก็จึงมาเรียนพร้อมๆกันในมื้อที่รัฐบาลประกาศว่าให้เข้าโรงเรียนเนาะ เพิ่นก็น่าจะเฮ็ดประมาณนี้เนาะเพราะว่าปีกายนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็มาบอกทุกคนเกี่ยวกับพยาธิโควิดอยู่ที่ล้องชานเนาะเพราะว่าอยู่ล้องชานนี้ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าแบบเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้ติดสิเนาะก็คือดีถ้าเพิ่นบ่ได้ติดเราก็น่าจะได้เข้าโรงเรียนต่อสิเนาะคือถ้าเพิ่นอยากข้ามมาก็ข้ามมาได้เนาะแบบมาจากต่างประเทศหั้นเนาะข้ามมาได้แต่ต้องได้กักตัวเนาะเพิ่นก็บ่ได้ห้ามว่าห้ามเข้ามาเด้อสิเนาะเพิ่นก็บ่ได้ห้ามเพิ่นก็แบบมาให้มาแล้วก็ให้กักตัวสิบสี่มื้ออยู่ที่บ่อนที่เพิ่นกำหนดไว้เนาะแต่สำหรับคนที่บ่อยากอั่นบ่อยากกักตัวหั้นเนาะเพิ่นก็มาลักลอบเข้ามาแบบบ่ย้านบ่ย้านหยังว่าสิเอาเชื้อไปติดคนอื่นบ่ซี้เนาะเพราะว่าเราบ่อาจสามารถรู้ได้โดยมือเดียวเนาะว่าเราว่าเราติดโควิดเนาะเราจะบ่สามารถรู้ได้แล้วเราจึงไปเราแน่นอนเนาะเราบ่อั่นมันบ่แสดงอาการเนาะเราก็น่าจะไปลิ้นไปนั่นไปนี่ไปติดต่อผู้นั้นติดต่อผู้นี้เนาะบัดนี้ถ้ามันแบบฮอดมื้อแสดงอาการมาแล้วเราไปกวดซี้เนาะมันก็สายเกินไปแล้วเนาะที่จะไปอ่าไปดึงเอาคนที่เราไปใกล้ชิดหั้นมาแบบบ่ให้ติดเนาะถ้าเราติดคนที่ใกล้ชิดเราก็น่าจะติดติดติดไปเลยเนาะทุกคนท้ายคลิปนี้น้องลี่ก็จะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อช่วงนี้ก็เป็นแบบช่วงโควิดระบาดแรงเนาะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ทางประเทศอื่นๆเนาะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้ออ่ารักษาตัวเองกักตัวตัวเองไว้อยู่เรือนเนาะทุกคนบ่ต้องออกไปสิใดออกไปก็ขอให้ใส่แมสเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็พยาธิระบาดแรงแล้วก็ถ้าติดก็น่าจะเอาคืนยากแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อช่วงนี้ก็ได้อุกใจแรงเนาะทุกคนทางตอนนั้นติดอยู่เวียงจันทน์พุ่นน้องลี่ก็บ่ได้อุกใจปานนี้เนาะแต่นี่มาติดอยู่ไกลๆแล้วก็ติดอยู่ไกลๆแล้วก็ยังได้ไปโรงเรียนอีกเนาะทุกคนคือมันก็ค่อนข้างว่าอุกใจหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวไปโรงเรียนก่อนเด้อทุกคนคือต้องได้ไปโรงเรียนอีกเนาะโควิดก็จักสิมีมาเฮ็ดหยังเนาะทุกคนถ้าบ่มีมาก็ธุรกิจธุรกิจอ่าเศรษฐกิจอยู่ประเทศเราก็คือสิบ่เป็นแนวนี้เนาะตอนนี้ทุอ่าเศรษฐกิจก็ค่อนข้างว่าตกต่ำแรงเนาะจั่งใดก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแหน่เด้อทั้งน้องลี่ทั้งทุกๆคนเนาะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย